สวัสดีครับ Coach Honda นะครับวันนี้นะครับผมออกมาต่างสถานที่นะครับอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะน้อย นะครับ เลยนะครับจะมาออกกำลังกายนะครับด้วยดัมเบลคู่เดียว นะครับดัมเบลคู่เดียวซึ่งถ้าเกิดใครติดตามผมจะรู้ว่าผมทำหนังสือนะครับดัมเบลหนึ่งคู่ในการออกกำลังกายวันนี้นะครับนอกสถานที่จะใช้ดัมเบลหนึ่งคู่เหมือนกันวันนี้เป็นโปรแกรมหัวไหล่ นะครับโดยจะเล่น นะครับสัก สามสี่ ท่า มาดูกันครับว่า จะเป็นท่าอะไรบ้าง trick แรกที่ผมจะสอนก็คือท่า side lateral raise นะครับ side lateral raise เนี่ยมีวิธีการยกอยู่หลายแบบแล้วก็หลายได้ได้หลายมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมไหล่ด้านข้างหรือว่าไหล่ด้านหลัง นะครับวันนี้เรามาดูกันว่าไหล่ด้านข้างเล่นยังไงนะครับไหล่ด้านหลังเล่นยังไง วันนี้ trick แรกนะครับเป็นการ standing นะครับไหล่ด้านข้าง แบบธรรมดา อันนี้คือนะครับได้ด้านข้าง ข้างๆเลยนะครับ นะครับลักษณะนี้ นะครับด้านข้างครับเราจะยกอย่างนี้ นะครับ แต่จะมี standing นะครับ side lateral raise อีกท่าหนึ่งนะครับที่โฟกัสในส่วนของหัวไหล่ด้านหลังเล่นยังไงมาดูกัน นะครับวิธีการเล่นนะครับ คือ นะครับจับดัมเบลลักษณะนี้ยกขึ้นลักษณะนี้ นะครับ ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ จะเน้นโฟกัสไปใน ไหล่ด้านหลัง นะครับ นะครับยกขึ้นอย่างนี้ นะครับผมจะทำสิบห้าทีนะครับให้ดูนะครับเน้นไปทางด้านหลัง อ่าสิบห้าทีแล้ว นะครับต่อไปนะครับเป็น side lateral raise ที่ได้หัวไหล่ด้านข้าง ยกขึ้นธรรมดาเงี้ยครับ ยกขึ้นข้างลำตัวธรรมดา นะครับ ไหล่ด้านข้าง นะครับต่อไปนะครับผมจะเล่นเป็น press วันนี้นะครับจะเอาท่า Arnold Press นะครับซึ่งได้ไหล่ด้านข้างและได้ไหล่ด้านหน้าไปพร้อมๆกันดูกัน วิธีจับจับนี้ เริ่มต้น บิดขึ้นขนานลำตัว ยกขึ้น บิดกลับ ทำสักสิบห้าครั้งนะครับสี่เซต นะครับ ตบท้ายนะครับเมื่อกี้เราได้ standing แบบไหล่ด้านหลัง แล้วก็ standing แบบไหล่ด้านข้างแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเล่น front raise นะครับหัวไหล่ด้านหน้าบ้าง เล่นยังไง เล่นอย่างนี้นะครับ นะครับ วิธีการยกนะครับ ถ้ายกดัมเบลลักษณะนี้ นะครับ หัวไหล่ด้านข้าง จะเข้ามาทำงานด้วย นะครับ ลักษณะนี้ ด้านหน้าและหัวไหล่ด้านข้างเข้ามาทำงานพร้อมกัน แต่ถ้าเกิดสมมติมุมนี้นะครับ จะได้หัวไหล่ด้านหน้าเต็มๆเลยนะครับ อย่างเดียว นะครับ ยกตรงๆนี้ ถ้าใครยังไม่ถนัดนะครับ ใช้มือเดียวไปก่อน นะครับ นะครับ หวังว่าคลิปวันนี้นะครับสำหรับคนที่ออกต่างจังหวัดมานะครับ มีดัมเบลคู่เดียว หรือว่าอุปกรณ์ที่น้อย แนะนำลองไปเล่นดูนะครับ อาจจะนะครับลองไปเที่ยวต่างจังหวัด อาจจะไม่ต้องเล่นเต็มโปรแกรมมากนะครับ ไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีแรงนะครับ ไปเที่ยวนะครับ ก็ลองเล่นประมาณนี้ดูนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ วันนี้ผมโค้ชดะขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ